โดนตั้งแต่โดนตั้งแต่โป่ง
จริงแล้วเนี่ย
โป่ง
ขัดหน่อยได้แล้ว
บุกป่ะบุกไปมาไม่บุกใช่ไหม
เด้งออกมา
เด้งมาเลย
เด้งบุ้งมาเลย
ฮะต้องไปแบบจริงๆอ่ะล็อกไปถอยหลังไป
ถอยไปอะไร เขาถอยได้หรอ
ไม่นะผมว่าถ้ามีก้อนหินใหญ่ๆมาช่วยมันจะขึ้นง่ายกว่า มันจมจมไหมแต่ทีนี้จะหาแถวไหน
ล้อมันไม่ได้เฮ้ยเรื่องน้ำมันหมดไหม
ขุดร่อง
ลากหู
ครับสวัสดีเพื่อนๆหัวขบวนออนทัวร์ทุกท่านนะครับเหตุการณ์นี้นะเป็นขบวนของหัวขบวนออนทัวร์นะครับกำลังจะขึ้นเนิน เก้าร้อย ระหว่างทางครับ รถรีโว่นะครับป้ายแดง เข้าร่องนะฮะก็เลยเสียการทรงตัว ชิดด้านซ้ายนะครับแต่ว่าด้านข้างยังไม่ติดกำแพงนะ เราก็เลยต้องหยุดเพื่อจะมีการช่วยเหลือออกมาให้ได้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะการ คุยกันว่าจะยังไงนะแต่สุดท้ายก็คือ ทางเจ้าของรถยอมเสี่ยงนะครับแต่ทางทีมงานของเราก็จะพยายามไม่ให้เกิดความเสียหายกับรถครับเรามาดูกันนะเพื่อนๆ
บ่าย บ่ายสามครับ มัน ไปอีกหน่อยได้ไหม เดี๋ยวนะ กินดินเลยกู เขาจะถอยเขาจะดึงนะ ดึงทางนี้นะ ค่อยนะครับเดี๋ยวผมดูซ้ายให้ อ่ะรถอ่าโอเคไป รถตรงเบาเบาเบา เบาเบาเบา พี่ขึ้นทางนู้นหน่อยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะให้พี่เอาขึ้นทางนู้น
ไม่ใช่พี่ไม่ขึ้นไปข้างบนเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ขึ้นแล้ว
ไปข้างบนดีกว่าไม่ถ้าไม่ไปนี่ดึงลงไปเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวจะให้วิ่งขวาหน่อย
ขึ้นมาไปก็ได้
ให้สลิงหย่อนยัง สลิงหย่อนยังอย่าให้เดินหน้าหน่อยเลยเดี๋ยวผลักไปทางนู้น ให้หย่อนนิดเดียวเพื่อให้ทางนี้ไป แต่จริงก็ลงร่องได้แต่ต้องค่อยๆลง
เดี๋ยวลูกก้างเดินหน้าหน่อย
เดินหน้าเหมือนเดิมพี่ไปเดินหน้าเดินหน้าเอาโก้ เอาไปขวา ขวา
ไม่ลงร่องแล้วพี่ดีม
ลงแล้วเหรอ
ว่าตั้งหลักใหม่ดีกว่า
ค่อยๆหย่อน ตั้งล้อตรงครับ ล้อตรงล้อตรงล้อตรง โอเคพอ
พยายาม
ค่อยๆ
เบี่ยงได้ปะ
ค่อยหัก ได้ไหม
ฮะ
พี่อย่าเพิ่งดึงเดี๋ยวให้รถลงถอยให้แรงโน้มถ่วงก่อน
เออล็อกล็อกหน้าวินไหม
อ่ะ
อ่ะพี่หักพวงมาลัยไว้
เบา
คอยดันดันช่วยหน่อยนะ
สู้ช่วยโยกช่วยโยกนี่ ช่วยโยก
เบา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  โอเคพี่เดี๋ยวขวาขึ้น
เดี๋ยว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 
เบาเบาเบา
เอาเอาตะขอไปเกี่ยวฝั่งนู้นก็ได้เบ
ย้อนย้อนย้อน
พี่เอาตะขอไปเกี่ยวฝั่งนู้นเลย
จะดึงท้ายเลยใช่ไหม ไม่ได้นะพี่พี่ปั่นขวาขึ้นได้ไหม ปั่นเหมือนเดิมอ่ะ ปั่นเหมือนเดิมให้มันขึ้นขวาครับ
ลุงเครื่องตามตรงๆเดี๋ยวมันจะไปหนัก
ไม่งั้น ให้เลี้ยวขวา เดินหน้าหย่อนแล้วยังฮะ หย่อนแล้วนะอ้าวพี่เดี๋ยวผมช่วยดันขวา ขวาไป ขวา ขวา
ป๊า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 ขอกดตัวนี้ก่อนกดเชือกก่อน
อ่า
เอาชัวร์ชัวร์ก่อนเอาชัวร์ใจเย็น
ได้เลยได้ได้ได้อันนั้นกดไม่ออก อันนั้นกดไม่ออกอันนั้นกดไม่ออก
ออกแล้วพี่ออกแล้ว
หักขวาครับหักขวาหน่อยครับเพื่อเราจะเอาหัวขึ้นไปนู่นนะ หักขวารอบนึงพอ
ไปยังไงครับ
เอาหักขวานะ หนึ่งสองสามไป ไป ไป ไปเอกไปเอกดีพอ เดี๋ยวขึ้นอีกได้ขึ้นอีกได้ ขึ้นอีกได้ขึ้นได้ไหมเอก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 
สุดท้ายนะครับทีมงานก็สามารถกู้รถขึ้นมาจากร่อง โคลนได้นะ ไม่ได้รับความเสียหายเลยครับเพื่อนๆ ในการออกเดินทางแต่ละครั้งนะครับ เราจะมีทีมงานคอย support คอยช่วยเหลือนะระหว่างทางถ้าเกิดเพื่อนๆเจออุปสรรคใดๆนะครับ ทีมงานเราจะมีการจัดการ กันเป็นระบบนะ ครั้งต่อไปนะครับเราจะไปไหนทำอะไรฝากกดติดตามช่องหัวขบวนกันด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ